สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PANI KANY นะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงโครงการเราชนะนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลจะแจกเงินเยียวยาคนละ 3,500 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือนนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ จากกรณีเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2564 นายอาคมแถลงข่าวมาตรการด้านการเงินเพื่อดูแลและเยียวยาผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนา โดยหนึ่งในมาตรการที่น่าสนใจก็คือมาตรการเราชนะ ซึ่งมีการแจกเงินเยียวยาจำนวน 3,500 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือน สำหรับการลงทะเบียนโครงการเราชนะนะคะ วิธีการลงทะเบียนนั้นจะเป็นการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน หรือผ่านทางเว็บไซต์นะคะ โดยจะกำหนดวันลงทะเบียนให้เร็วที่สุดนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นปลายเดือนมกราคม และเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วจะสามารถโอนเงินและสามารถกดเงินออกมาใช้ได้ในสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะสำหรับผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์เยียวยาโครงการเราชนะนะคะ ก็มีผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคม ยกเว้นผู้ที่อยู่ในมาตรา 39 และก็ 40 นะคะ ข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้มีรายได้สูงสุด ซึ่งตัวนี้ก็เขาจะประเมินจากฐานเงินเดือนแล้วก็บัญชีเงินฝากนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาก็คือ 1. ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14 ล้านคน ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับเงินอย่างแน่นอนนะคะ โดยที่ไม่ต้องมาลงทะเบียน แล้วก็ผู้ที่เคยเข้าร่วมมาตรการของรัฐ เคยใช้แอปเป่าตังเช่นโครงการคนละครึ่งนะคะ ในกลุ่มนี้จะมีจำนวนประมาณ 15 ล้านคนค่ะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นเกษตรกรและก็ผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ทั้งนี้กระทรวงการคลังจะดึงข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณา ถ้ามีรายได้เกินที่กำหนดจะถูกตัดสิทธิ์ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ารายได้เกินที่กำหนดนี่คือเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวเลขของผู้ที่ได้รับเงินและเกณฑ์การรับเงินนั้นถือว่ายังมีเพียงคร่าวๆนะคะ ยังไม่นิ่ง โดยประมาณการว่าประมาณ 10 ล้านคนค่ะ สำหรับเกษตรกรและผู้ประกอบการอาชีพอิสระนี่มีสิทธิ์ที่จะได้แน่นอนค่ะ แต่เกษตรกรนี่อาจจะต้องมีการลงทะเบียนเพิ่มเติมนะคะ ส่วนคนที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งแล้ว ก็สามารถที่จะลงทะเบียนโครงการเราชนะได้ค่ะ เพียงแค่ว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยจะมีคนที่อยู่ในระบบประกันสังคม คนที่มีรายได้เยอะ ข้าราชการหรืออื่นๆรวมอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งคนเหล่านี้จะมีข้อมูลในฐานข้อมูลอยู่แล้ว เมื่อมาลงทะเบียนในโครงการเราชนะก็จะถูกกรองข้อมูลออกไปนะคะทำให้เหลือคนที่จำเป็นต้องใช้เงินจริงๆค่ะสำหรับวิธีการคัดกรองก็คือ เอาตัวเลขของคนทั้งประเทศมาดูว่ามีกี่คนแล้วก็ตัดคนที่มีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนออก ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มประกันสังคมข้าราชการรัฐวิสาหกิจ หรือคนที่มีรายได้ที่สูงๆอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของการลงทะเบียนโครงการเราชนะจะไม่เหมือนโครงการคนละครึ่งนะคะ ตรงที่โครงการคนละครึ่งจะเป็นการแย่งกันลงทะเบียนนะคะแต่ว่าโครงการเราชนะเนี่ยจะเป็นการลงทะเบียนแบบมีระยะเวลาให้สำหรับคนที่มีคุณสมบัติตรงเท่านั้นนะคะ ส่วนที่สำคัญก็คือกลุ่มคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีสิทธิ์ได้รับเงินแน่นอนค่ะ โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ เพราะว่าทางรัฐมีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่รอรับเงินเข้าแอปเป๋าตังเท่านั้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ